สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูผลมะนาวที่ว่าเรางดน้ำ เพื่อจะให้มันออกดอกออกลูก นี่ครับอย่างที่เรางดไป1 อาทิตย์ ผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ
ติดดอกเยอะเลย
นี่มันออกมาเป็นพวงนี่นะฮะนี่อย่างนี้นะเป็นพวง ก็ ดี ในระดับ แต่ก็อยากให้มันติดหมดสวนเลย แต่ มันยังไม่สมบูรณ์แต่ก็เดี๋ยวก็อัดปุ๋ย น้ำ บำรุงหน่อย น่าจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็ถามว่า พอใจไหมพอใจ ครั้งแรก ซึ่งก็ไม่เคยทำอ่ะนะ ลองดู เดี๋ยว ปุ๋ยเตรียมมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาบำรุง มันก็ติดบ้างแต่มันติดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าบำรุงน่าจะติดดีกว่านี้
ให้หนูดูข้างหน้าไหมเวลาพี่พูดพี่จะได้มองเห็นกล้อง อ่ะ
ค่อย จะได้ดีกว่านี้ไง อันนี้มันก็ติดอยู่ประมาณ
พาไปตรงต้นที่ติด
5-6 ร่อง6 ร่อง ไม่
พาชมต้นที่ติดดอกหน่อยค่ะ
เริ่มติดแล้วนี่ก็เริ่มติดแล้ว นี่ก็เริ่มติดแล้ว ติดข้างล่างขึ้นมา เห็นไหมเต็มหมด นี่ก็เริ่มติด อันนี้ก็เริ่มแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์โคนมันรกไปหน่อย นี่อีกนะนี่ก็เริ่มติดแล้วนี่ ทีนี้ ถ้าติด หมดนี่นะ เนี่ยนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นช่อ อย่างเงี้ยอันนี้ก็มีลูกหลงๆอยู่ นี่ก็เป็นช่อนี่มันจะออกเป็นพวงเป็นทวาย นี่เป็นทวายมันจะออกดอกเป็นพวงอย่างเงี้ย นี่เป็นพวงอย่างเงี้ยเนี่ยนะดูไว้นี่เขาเรียกทวายนี่จะออกเป็นพวงอย่างเงี้ย มะนาวเราต้องออกเป็นพวงเข้าใจไหม
นี่ต้นนี้ นี่มันมีดอกเต็มเลยเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่นะ
นี่เต็มดอกเต็มเลย
ทวายเดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำต้นนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวดูหนูดู
นี่
นะมันจะออกอย่างนี้
โอ้ออกดอกเต็มเลยถ้างั้นก็ออกดอกเต็มเกือบทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
ก็ใช่ไง
มาดูต้นมะนาวออกดอกทั้งสวนแล้ว
เนี่ย นี่ออกแล้ว
มะนาวหอมแปดริ้วของเรานะคะ
นี่ออกแล้วนี่เธอ ต้องให้ออกเยอะกว่านี้ แถบนู้นยังไม่ออกเลยแถบนู้นรู้สึกจะได้ร่มไผ่ใบไม่สลด
ใช่ถ้ามี
เธอต้องลิกิ่งออก
เพื่อนๆที่ปลูกมะนาวหอมแปดริ้วมาช่วย support บอกแนะนำพวกเราได้นะคะเพราะว่าเราเพิ่
แนะนำได้ เพิ่งหัด
งมาปลูกกันหนูเรียนไอทีมาหนูไม่ค่อยรู้เรื่องด้านการเกษตรมาทำกับแฟน
ผมก็ไม่ค่อยรู้
ใช่
แต่ก็
ก็ถ้ามี
พอได้ในระดับ
ผู้ที่ปลูกทำสวนอย่างนี้อยู่แล้วแล้วมีความรู้แนะนำพวกเราได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามแนะนำ หรือว่าพูดคุยแบ่งปันความรู้กันได้นะคะนี่ พอเราก็ทำตาม ดูใน YouTube กันมา ลองทำได้2 ปีกว่า เพิ่ง2 ปีเข้าปีที่3ต้นปีนี้เลยค่ะ เนี่ย เท่าที่ได้ก็คือประมาณนี้
นี่ ล็อกนี้ก็ติดกับหมดทุกต้นเหมือนทุกต้นแล้ว
ตามไปดู
ล็อกนี้ก็ มันรกไปหน่อย เดี๋ยวก็เคลียร์โคนเอาที่กลางไม่ต้องเป็นสวนหรอกทำเป็นปุ๋ยให้มันหน้าแล้ง
โอ้ต้นนั้นออกดอกเยอะเลยค่ะ
นี่มันต้องให้อย่างนี้
นี่ต้นนี้ ดอกเยอะกว่าใบ รู้ โอ้ ดอกเต็มเลย นี่
ขาวพืช มา
โอเค บายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
บ๊ายบายวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาดูผลมะนาวที่ติดดอก ที่ผมงดน้ำไปแล้วก็เพิ่งมาอัดน้ำเดี๋ยวจะปุ๋ยลงเดี๋ยวเคลียร์โคนก่อนที่จะใส่ปุ๋ย บำรุงต้นหน่อย จะออกดีกว่านี้มันน่าจะดีกว่านี้ เห็นไหม
โอเค
สวยสวยไหม
สวย
ก็มีลูกบ้างปะปลาย นี่ก็เริ่มติดแล้วนี่ เห็นไหมเริ่มติดแล้ว ใช้ได้ก็ถือว่าโอเคผ่าน สำหรับตัวผมนะ ผมถือว่าผ่านเพราะผมไม่เคยทำได้ระดับหนึ่งครึ่งต่อครึ่ง
บายบายเพื่อนๆใน YouTube ก่อน ฝากช่องด้วย
เดี๋ยว
ช่อง
ช่องอะไรเอ่ย
วิถีพอเพื่ออะไรอ่ะ
พอเพียงไข่โต้ง
ชายโต้ง
ก็เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปจะมาติดตามผล ตอนหลังจากเดี๋ยวเคลียร์โคนเสร็จแล้วมาดูผลกันอีกที
โอเคบายบายค่ะทุกคนสวัสดีขอให้โชคดีนะคะทุกคนบายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ